สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะ อ้ำก็มาอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญานะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจ๋านะคะ เดี๋ยวตามอ้ำมาดูชมนะคะว่าบริเวณด้านในนะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ที่อ้ำทราบมานะคะ มีการต่อเรือนะคะ นั่งเรือนะคะ รู้สึกว่า ค่าโดยสารนะคะก็ประมาณที่ 70 บาทนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะซื้ออาหารนะคะ แล้วก็นั่งบนเรือนะคะ แล้วก็ล่องไปประมาณสัก1ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะไปไหว้พระนะคะได้ด้วยนะคะ เพื่อไปขอพรนะคะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋าตามอ้ำมาดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะนะคะ อยากไปแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าตามมาตามมาค่ะ
ค่ะสำหรับวันหยุดชิลๆแบบนี้นะคะ เราก็ได้ฟินนะคะกับการขับรถเที่ยวใกล้กรุงเทพนี้เองนะคะ และที่นี่นะคะเรากำลังจะไปก็คือ ตลาดน้ำวัดลำพญานะคะ อยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าที่นี่มีแต่ของดีของอร่อยนะคะ ทั้งนั้นเลยเอาละเพื่อนๆจ๋านะคะตามอ้ำมาดูชมข้างในเลยนะคะ กับตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญานะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะคะ ขับรถนะคะไปไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งโซนตลาดสดและโซนร้านอาหารนะคะสำหรับคลิปนี้อ้ำก็พาเพื่อนๆมาดูชมโดยบริเวณโดยรอบๆก่อนนะคะ โดยตลาดสดนั้นจะอยู่ด้านนอกนะคะ สามารถเดินเพลินๆนะคะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากชาวบ้านนะคะ ชาวสวนนะคะ ส่งตรงกันจากสวนกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญก็คือราคาพืชผักต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าถูกมากๆด้วยนะคะ เสื้อผ้านะคะก็มีด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าที่จะเดินเข้าไปด้านในก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มี ของกินของขายแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีอาหารขนมนะคะ แล้วก็เราก็ได้เพลินๆนะคะ ซื้อกลับบ้านนะคะ ติดไม้ติดมือนะคะ ก็ชอบแบบไหนก็ลองดูชมก่อนนะคะ ค่ะก็มีลอตเตอรี่ขายด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆชอบก็ลองลุ้นๆกันไปนะคะสักหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนผลไม้นะคะของขายพืชผักต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเข้านะคะในตลาดเป็นลงไปในแพนะคะ ก็จะมีร้านลูกชิ้นนะคะน่าทานมากๆนะคะ ก็จะมีร้านค้าเป็ดพะโล้นะคะเป็ด อบน้ำผึ้งนะคะก็มีหลากหลายนะคะส่วนโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้ก็ เมื่อเราเลือกซื้ออาหารแล้วเราก็มานั่งทานได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดต่างๆนะคะก็เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะกุณนาทีหนึ่งนะคะก็จะเป็นวัดบางพระ วัดต่างๆนะคะที่เราสามารถนะคะนี่นะคะก็เป็น ด้านของท่าล่องเรือนะคะเป็นแพประชาสัมพันธ์นะคะ ค่าบริการล่องแพนะคะก็จะมีบอกด้านหน้าแบบนี้นะคะวัดบางพระนะคะ บริการล่องเรือล่องแพนะคะ วัดบางภาษีนะคะอาจจะไปตรงไหนยังไงเราก็มาอ่าน ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าในการที่จะล่องเรือนะคะก็จะไปตอนกี่โมงประมาณนี้นะคะ ค่าบริการก็มีบอกนะคะเป็น ช่วงเวลานะคะ 10:30 นนะคะ วัดบางภาษีอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ อยากที่จะไปขอพรพระนะคะเราก็สามารถที่จะซื้ออาหารต่างๆแล้วก็ ขึ้นไปนะคะ ไปทานบนเรือแบบนี้นะคะเรือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะกุณนาทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะ ให้เราได้เลือกแล้วก็นั่งชมกันไปนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรเรือแจวนะคะแล้วก็อาหารปลานะคะ ถ้ามาแล้วเราก็ซื้อเลี้ยงอาหารปลาได้นะคะ ขนมปังก็ 20 บาทนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะคะ แล้วก็ นะคะหลายร้านตั้งอยู่เรียงรายกันนะคะ ริมแม่น้ำยาวนะคะ แล้วก็มีให้เลี้ยงปลาแบบนี้นะคะ ชิลๆกันไปนะคะ ค่ะอ้ำก็แนะนำนะคะ มาเที่ยวเพลินๆนะคะ ชมบรรยากาศสบายๆ แล้วก็มาทำทานนะคะ เลี้ยงปลานะคะ ก็รออยู่นะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ค่ะก็ ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนพักผ่อนอยู่ที่ไหนสำหรับวันหยุดวันดีๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุข มากๆนะคะ ในทุกสถานที่ที่ได้พักผ่อนอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าอ้ำจะนำอะไรน่ารักน่ารักมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ บายบายก่อนค่ะ